สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแม่ ยังไม่ยังไม่มีไมค์เนาะ วันนี้ก็องค์ปู่เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ ก็น้องแพรวก็ ลำกับป้าแตนแล้วก็ น้องมนแล้วก็ อีกสองท่านแม่จำไม่ได้เนาะ ก็ลำก่อนก่อนจะกลับบ้านเนาะ ก่อนจะกลับปีใหม่เนาะ ก็คงจะกลับไปหลายเดือนแหละเนาะ ว่าน้องเอน้องแพรวก็มีงานที่ เจ้าภาพจองจองงานไว้ดู มัดจำงานไว้เนาะ ก็คงจะไปหลายเดือนเหมือนกันแหละ เพราะว่าต้องไปทำงานที่ว่าเจ้าภาพมัดจำไว้เนาะ ก็ รำเสร็จก็ ถ่ายรูปกับลุงกับป้าเนาะแล้วก็กับ YouTube ทุกช่องเนาะ เสร็จแล้วก็ คิด ป้าก็คงจะพาไปเลี้ยงได้ยินว่าป้าจะพาไปไปไปกินข้าวก่อนเนาะพาไปเลี้ยงก่อน เลี้ยงหมูกระทะหรือชาบูนี่แหละเห็นเห็น เห็นน้องเมย์พูดอยู่ ก็ องค์ปู่เราก็เสร็จสมบูรณ์เนาะสวยงาม ก็ เย็นนี้ก็ ลุงก็คงจะทำ หลังคา หลังคาของ ฐานพระพรหมเนาะลำพะหลังคาของพระพรหมต่อเนาะ ก็วันนี้ก็เห็น ลุงเสือมาช่วยงานด้วยเนาะ เห็นลุงเสือเห็นเห็นภาษามาถ่ายมาถ่ายคลิปอยู่ แม่ก็ไลฟ์เก็บชั่วโมงวันละนิดละหน่อยเนาะ ก็ไลฟ์ครั้งหนึ่งก็เจ็ดนาทีแปดนาที บางบางคลิปก็สิบนาทีเนาะ เพราะว่าก็ ยังไลฟ์สดยังไม่ได้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ โชคดีกันทุกคนเนาะ เดี๋ยวลงคลิปแล้วแม่ก็จะไปดูไปดู ไปดูช่อง ช่องช่อง ช่องออกลอตเตอรี่รัฐบาลเนาะจะไปดูช่อง ที่เขาถ่ายทอดสดเนาะ แม่ก็ซื้อนิดๆหน่อยๆแม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ซื้อเยอะ เพราะว่าเราไม่มีทุนเนาะ ซื้อพอ พอได้ลุ้น วันนี้ช่วงเช้า เอฟ ซี ก็มากันเยอะมากันหลายคันรถเหมือนกันนะ แม่ก็ไปดู หลายๆช่อง ก็ถ่ายให้ดูก็มี เอฟ ซี มาขอพร หลายคันรถเหมือนกันเนาะ วันนี้พ่อเปากับแม่ออฟก็ ขนขนต้น อะไรนะ ดอกต้นดอกเฟื่องฟ้าเนาะ มา สองร้อยต้นหรือเปล่าเนาะเห็นว่า F เอฟ ซี ทางขอนแก่นเนาะ เอฟ ซี ทางขอนแก่น ส่งมาให้เนาะ ก็พ่อเปาแม่ออฟก็ ขนใส่รถมาเนาะ ก็ไปเอาที่ร้านร้านร้านต้นไม้นั่นแหละ ก็มาจัดสวนจัดเพิ่มเนาะ มันก็ค่อยๆพัฒนาไปเนาะ คิดว่าปีหน้าคงจะสมบูรณ์นะแม่คิดว่านะ ก็คงจะ คงจะสมบูรณ์ แต่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆแม่ก็ว่ามันจะเจริญนะตรงที่จำปาดงอ่ะ เพราะว่าทางเทศบาลเขาก็สนับสนุนลุงกับป้าเนาะ ไม่เหมือนไม่เหมือนที่กกอกเนาะ ที่กกอกอะไรไม่รู้ ชาวบ้านก็ไม่ถูกกัน แต่ที่จำปาดงนี่เขา สมัครสมานสามัคคีกันดี ที่กุดเรือคำเขาก็ ให้การสนับสนุนลุงกับป้าเนาะ วันนี้ก็สามสิบวันที่สามสิบแล้วเนาะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันเนาะก็จะถึงวันบวงสรวงแล้วเนาะ ก็ดีใจด้วยกับคนที่ได้ไปไหว้องค์ปู่เนาะ ถ้าแม่มีโอกาสแม่ก็จะหาโอกาสไปเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่รู้ เมื่อไหร่เนาะ ก็เราก็ รอโอกาสไปเนาะก็ มีรถมีอะไรไปก็ มีมี เงินนะมีอะไรแล้วก็ไป เหมารถไปเนาะเพราะว่าแม่ก็ไม่มีรถประจำตัวเนาะ ก็คงจะ หาเพื่อนไปแล้วก็เหมาเหมารถไปกันเนาะ ก็ไปไหว้ ส่วนช่วงบ่ายก็ลุงก็คงจะเร่ง เร่งงาน ทำหลังคา หลังคาพระพรหมเนาะ เร่งทำหลังคาพระพรหมเนาะ ก็ก็มีพ่อเห็นเห็นที่เห็นก็มีพ่อฟื้น มีพ่อฟื้น กับลุงเสือเนาะ อดิศรด้วยหรือเปล่าเนาะก็แม่ก็ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ สายตาก็ไม่ค่อยดีเนาะ ก็คงจะเร่งทำให้มัน เสร็จเนาะ ตอนเช้าๆนี่มันอากาศมันจะหนาวพอพอตอนสายๆมามันมันก็ร้อน ที่บ้านแม่อะ ที่สระแก้วอะมันก็จะร้อน แต่ช่วงช่วงเช้านี่มันก็จะหนาว พอสายๆหน่อยก็อากาศร้อน ก็อย่าลืมไปติดตาม แล้วก็ไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงของป้าด้วยนะคะ ที พี Skin ที พี Skin เจลล้างหน้า ที พี Skin ที พี ที พี Skin เจลอาบน้ำ ที พี Skin เจลล้างหน้า ที พี Skin ครีม ที พี Skin โกโก้ ที พี Skin แล้วก็ coffee กาแฟ ที พี Skin เนาะ ก็ทุกท่านก็ไปอุดหนุน บริษัทมนโอมด้วยนะ ของลุงของป้าด้วยเนาะ ส่วนเบอร์โทรก็คิดว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะจำกันได้แล้วแหละ แต่แม่จำจำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามันความจำของ แม่ไม่ค่อยแบบ แม่แต่แม่จดไว้อยู่ แม่ก็แม่ว่าจะสั่งสั่งอะไรนะ ครีมอาบน้ำของลุงอยู่ ส่วนครีมก็คงจะไม่ไม่ใช้แล้วแหละเพราะว่าเรามีอายุแล้วเนาะก็ ทาแป้งธรรมดาก็พอแล้วแหละ ก็ใช้แต่ ใช้แต่ ใช้แต่ครีมอาบน้ำ แล้วก็ กาแฟ กาแฟแล้วก็โกโก้สั่งกาแฟสั่งโกโก้มาทาน คลิปนี้แม่ก็จะขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า มันรู้สึกคันคอค่ะมันถ้า เป็นภูมิแพ้เนาะมัน เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หายนะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะที่มาติดตามดูคลิปให้แม่เนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีกิจการงานแข็งมีกิจการงานรุ่งเรืองเนาะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่าน ก็มีโชคมีลาภวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงถูกลอตเตอรี่กันเนาะ ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ